สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาเตือนภัยแม่บ้านนะครับ ก็คือห้ามปลูกต้นกวักมรกตนะครับ ถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้นะครับ นะครับ โดยต้นกวักมรกตนั้นเป็นพืชนะครับ ไม้ยอดนิยมนะครับ ช่วงหลังๆมานี้นะครับ สามารถปลูกได้ในห้องนะครับ หรือแสงน้อยก็ได้นะครับ แต่ว่าต้นกวักมรกตนะครับ นั้นกลับเป็นอันตรายนะครับ ต่อน้องหมาน้องแมวหรือ รวมถึง เด็กๆด้วยนะครับ ก็คืออมนุษย์เรานะครับ เมื่อถ้า กินเข้าไปนะครับ อาจทำให้ช่องปากไหม้นะครับ แล้วก็บวม เกิดการระคายเคืองนะครับ อาเจียน น้ำลายไหลมากนะครับ หากรุนแรง จะทำให้หายใจลำบากนะครับ จึงขอให้คุณแม่นะครับ ระมัดระวัง เก็บต้นกวักมรกตให้ห่างมือเด็กๆนะครับ ถ้าคิดจะปลูกนะครับ นะครับ ต้นกวักมรกตนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ ก็ ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ทวีปแอฟริกานะครับ แต่ว่าในส่วนของใบและลำต้นนะครับ ก็จะมี แคลเซียมออกซาเลตนะครับ ซึ่งทำให้เป็นอันตรายต่อ สัตว์เลี้ยงแล้วก็ เด็กๆนะครับ ถ้าไม่รู้นะครับ เมื่อเขา จับ เข้าในปากนะครับ ก็จะเกิดอันตรายนะครับ ถ้าคุณแม่บ้านคิดจะปลูกนะครับ ก็ต้องศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ ว่า ต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะสวยงามนะครับ แล้วก็มีประโยชน์นะครับ แต่ก็มีโทษมหันต์นะครับ ก็ปลูกแล้วเก็บไว้ดีๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ สวัสดีครับ